เสียงยืนยันออกมาจากนายกรัฐมนตรีนะคะ ระบุว่าไม่ได้มีการหาตัวนายกรัฐมนตรีสำรองไว้ ต่อกรณีที่ปปช.ยื่นหนังสือเพื่อที่จะขอตรวจสอบบัญชีของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรหลังจากที่มีข่าวออกมานะคะว่าปล่อยกู้เงิน 30 ล้านบาทให้กับบริษัทของคู่สมรสคุณอนุสรณ์อมรฉัตรนายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่าการปล่อยกู้ครั้งนี้ทำไปอย่างถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่างและร้องขอต่อปปช.นะคะว่าขอให้พิจารณาเรื่องนี้อย่างเป็นธรรมด้วย
โหจะไม่ให้ทำงานแล้วเหรอคะ ขอโอกาสว่าได้รับโอกาสจากพี่น้องประชาชนมาปีกว่า ก็อยากเห็นการทำงานนี้จนจบครบสมัยเพื่อที่จะได้พิสูจน์การทำงานของรัฐบาลนะคะ ก็ขอโอกาสค่ะอย่าเพิ่งไปมองคนอื่นเลยนะคะ วันนี้ยิ่งลักษณ์ยังขอยืนยันที่จะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถแล้วก็เต็มที่ค่ะ
เป็นคำร้องขอจากนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรถึงปปช.นะคะ โดยปปช.ระบุว่านายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินรวมถึงกรณีการปล่อยกู้ด้วยเอกสารหลักฐานที่ชัดเจนแต่เอกสารที่แนบมาซึ่งเป็นบัญชีงบดุลของผู้ให้กู้และผู้กู้ไม่สอดคล้องกันทำให้ปปช.ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งจะใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์ค่ะ ข้อมูลที่ขัดแย้งกันประกอบด้วยบัญชีงบดุลของผู้ให้กู้ระบุเป็นตั๋วสัญญาใช้เงิน3ฉบับโดยครั้งแรกให้กู้ 6 ตุลาคม 2549 เป็นเงิน 20 ล้านบาทแต่บัญชีงบดุลของผู้กู้ในปี 2549 กลับไม่มีการระบุไว้ ขณะที่2ครั้งหลังผู้ให้กู้ระบุถึงวันที่ 9 และ 13 มีนาคมปี 2550 ให้กู้ครั้งละ 5 ล้านบาทและผู้กู้ระบุจำนวนทั้งหมดของการกู้ยืมไว้ในบัญชีงบดุลปี 2550 พร้อมดอกเบี้ย อดีตคตส.ท่านหนึ่งกล่าวเพิ่มเติมว่าน่าสังเกตในข้อพิรุธที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการปล่อยกู้ที่เกิดขึ้นหลังเหตุยึดอำนาจรัฐประหาร 9 กันยายน 2549 แต่นักวิชาการด้านนิติศาสตร์บอกว่ากรณีนี้อาจจะไม่ใช่ความผิดของนายกยิ่งลักษณ์น่าจะเกิดจากความผิดของผู้กู้ที่ทำบัญชีงบดุลบกพร่อง กรณีนี้เปรียบเทียบกับหลักปฏิบัติทั่วไปของภาคเอกชนโดยปกติจะปิดงบช่วง 3 เดือนของปี ทุกช่วง 3 เดือนของปีนะคะและจะปิดงบครั้งสุดท้ายอีกครั้งในเดือนสิ้นปีดังนั้นในไตรมาส 3 และไตรมาสสุดท้ายของปีบริษัทเอกชนจะปิดงบคือเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมย่อมเห็นตัวเลขที่กู้ยืมมาครั้งแรกและหากดูที่ไตรมาสแรกของปีก็ต้องเห็นตัวเลขการกู้ยืมใน2ครั้งหลัง กรณีผลตรวจสอบกรณีปล่อยกู้เป็นข้อบกพร่องในการจัดทำบัญชีงบดุลของผู้กู้ความผิดอาจจะตกอยู่ที่ตัวบุคคลหรือนิติบุคคลเท่านั้น แต่ถ้าสถานะผู้ถูกกล่าวหาอยู่ในฐานะคู่สมรสที่ถูกต้องตามกฎหมายยังต้องตามต่อถึงผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเช่นเดียวกับกรณีทุจริตซื้อที่ดินรัชดา แต่ถ้าเป็นผลตรวจสอบเป็นการแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จ หากไม่สามารถชี้แจงที่มาที่ไปของเงินได้ก็จะเข้าข่ายร่ำรวยผิดปกติแต่ถ้าเป็นความผิดเฉพาะบุคคลหรือนิติบุคคลก็เท่ากับคณะรัฐมนตรียังอยู่โดยรัฐธรรมนูญกำหนดให้สสลงมติแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ได้ด้วยเสียง 126 เสียงปัจจุบันพรรคร่วมรัฐบาลก็มีเสียงร่วม 300 เสียงอยู่ในมือนะคะ